วันนี้พี่หมวยจะมาทำนายเรื่อง จากเลขหลังบัตรประชาชนเลขตัวสุดท้ายนะคะอยากฟังกันใช่ไหมอ่ะวันนี้พี่หมวยมีข้อมูลดีๆนะคะ ลองฟังดูนะว่าตรงไม่ตรงโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะคะ ก่อนไปฟังอย่าลืมกดติดตามกดแชร์กดไลค์เป็นกำลังใจให้พี่หมวยมาทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อไปนะ เลขแรกเลยค่ะ เลขหนึ่งเลขหนึ่งเนี่ยจะเป็นแบบอารมณ์ร้อนแรงรวดเร็วว่องไวแถมยัง ไวอีกด้วยนะไม่รู้ว่าเป็นกันไหมคะ แต่ถ้ามีปัญหาเรื่องหลังไวนะคะ หนุ่มๆชาวเลขหนึ่งก็จัดตัวนี้ไปนะ เลขสองค่ะ มักจะดึงดูด แบบมีความดึงดูดฝ่ายตรงข้ามมาตลอดเวลาค่ะ จะไม่เคยรู้สึกโดดเดี่ยวในการมีเอ็กเลย เลขสามค่ะ เป็นเลขที่แบบคนเนี้ยมีพลังเหลือล้นได้ทั้งวันทั้งคืน จริงไหม เลขสี่ค่ะ ชอบมีคนทำให้ หมายถึงทำให้อ่ะทำให้ แต่ไม่ค่อยมี skill ทำให้ใคร แต่ก็ยังมีคนหลง แปลกนะ5ค่ะ ชอบแบบที่ที่คุ้นเคยที่ที่ปลอดภัยคือที่แบบคิดว่าตรงเนี้ยมันลับตาจริงๆ เป็นที่ลับอ่ะเนาะไม่ชอบความหวือหวาเท่าไหร่นะคะ แบบชอบที่เดิมๆ ชอบความปลอดภัยนั่นแหละ มันจะมากกว่านะคะสำหรับชาวเลข5นะคะ เลขต่อไปเลขที่6นะคะ เลขนี้ก็เป็นเลขของ เลขท้ายพี่หมวยเหมือนกันนะ เลข6เป็นคนที่ชอบความหรูหราโรแมนติกอะไรที่มันยั่วยวนเนี่ยมันเพิ่มได้ดียิ่งนัก เลข7ค่ะ ชอบเปลี่ยนบรรยากาศมากลายนี้ เลข8ค่ะ เลข8จะเหมือนแบบเป็นคนแบบสองด้านได้ จะแบบถ้าเกิดว่า อารมณ์จะไม่มีก็ไม่มีเลย อยู่ได้ แต่พออารมณ์จะมีนะคะ ก็สายดำเลยค่อนข้าง dark เลยแบบสุดสุดเหวี่ยงเลยค่ะจะมีก็แบบไม่มีเลย ถึงมีก็สุดไปเลยอย่างเงี้ยเลข8เลข9นะคะ กลุ่มนี้นะคะ จะชอบความแปลกประหลาดนิดหน่อยพิเรนพิเรนนิดนึง มีความแบบ รสนิยมแปลกๆหน่อยอ่ะ ไหนใครเลขอะไรกันบ้างเดี๋ยวลองคอมเมนต์สิคะ คิดว่าตรงไม่ตรงก็ลองคอมเมนต์กันมานะทุกคน